โอ้โหเฮ้ยเข้าโอ้โหไอ้ตายอะไรของมึงวะเพื่อน โอ้โหอะไรของมึงสองตัว <laughs> ตะกี้ผมเอง นี่เดียวอะไรเอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MEMANKZ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Rocket League EP ที่ 2 กันเหมือนเดิมนะครับผมแต่เราจะเปลี่ยนโหมดกันนิดนึงอะจากเมื่อวานนะครับผมที่เราเล่นโหมด 2 vs 2 เดี๋ยววันนี้เราจะลอง 3 vs 3 นะครับผมน่าจะชลมุนชลเกกันน่าดูนะฮะจากเมื่อวานผมเล่นก็รู้สึกว่าสนุกดีนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆน้องๆก็ชอบด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง 3 vs 3 กันถ้าพร้อมแล้วเลยเลยครับผมไปกันเอาแล้วครับผมตอนนี้เราเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมลืมบอกตอนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนรูปแบบรถกันนิดนึงนะฮะแน่เป็นไงเป็นรถจิ๊บนะฮะเอาไว้ชนโดยเฉพาะไปเลยเพื่อน เดี๋ยวกูไปเอ้ยลืมโทรโบมันกดโอนี่หว่า นี่ไปเลย โอ้โห3คนนะโอ้โห โอ้ยรถนี้ผมช้าว่ะเฮียผมช้ามากเฮ้ยโหดูว้าวเลย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้โหเป็นไงครับ ตะกี้มันลามมอสชัดๆไปครับ เดี๋ยวผมต้องเล่น defense แล้วแหละเฮ้ยจังหวะนี้แหละ เดี๋ยวก่อนเพื่อนโอ้โหรถกูช้ามากเลยนี่หว่าไอ้สัส เฮ้ย ผมน่าจะยากพอสมควรนะโอ้โหผมยังไม่ได้บอลเลยผมไม่ได้บอลเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเก็บโทรเบอร์ก่อนเฮ้ยเพื่อนใจเย็นโอเค เออนี่แหละโอ้โหแต่มันไม่ไปเอาเฮ้ย ประตูโอ้ยเชลมุเชลเก เดี๋ยวก่อนผมตั้งหลักก่อนจูนก่อนครับจูนก่อนครับนี่โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวผมเซฟได้เว้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเอิดอาชิบหายเลย ไป เดี๋ยวก่อนเก็บโทรเบอร์ก่อนนี่โอ้โหเอ้ยว้าว โอ้ยเดี๋ยวก่อน ต้องหาจังหวะดีๆครับต้องหาจังหวะดีๆ เพื่อนมึงส่งมาข้างในเลย มึงส่งมาข้างในดิ โอ้นี่แหละ โอ้ยสัตว์เลย ว้าวอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเพื่อน โอ้ยมันจะเข้าเลยนั่นน่ะ โอเค เอาไว้ก่อนกูมาทำอะไรวะเนี่ยทำไมกูกากจังเลยวะรู้สึกผมกากมากเลยนะครับ โอ้โหบุ้ม อึ๊บโอเค เออนี่แหละเดี๋ยวกูเลี้ยงเองเพื่อนไม่ต้องห่วงโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่แหละอ๋อไปชนกันเองชนกันเองทำไม เคลียร์ก่อนครับเคลียร์ก่อนเดี๋ยวผมต้องมีโทโบก่อนวะ มันช้ามากเลยนะครับรถเนี้ย โอเคมงสวยมงโอ้โหเคลียร์ ตายแล้วเคลียร์เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้ยระเบิดสวยงามเพื่อน ผมทำยังไงให้รถระเบิดวะ นี่ไงเลาะริมเส้นมาครับเลาะริมเส้นแล้วก็ชากมาครับผมโอ้เพื่อนโอ้โหไม่เข้าขากันเลยโอ้สามคนเล่นยากว่ะ เดี๋ยวก่อนนี่โอ้โห ยเพื่อน ตายเถอะ นี่โอ้ยผมยังไม่ได้ผลเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวกัน อ๊บเนี่ยผมเริ่มจับจังหวะได้แล้วครับเริ่มจับจังหวะได้แล้วโอ้โหนี่คือจับจังหวะได้แล้วเหรอเนี่ย โอเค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  นี่แหละนี่แหละทางตรงทางตรงคือทางที่เราชอบ เดี๋ยวก่อน อ๋อ cross มาโอ้โห นี่คือการ cross นะเฮ้ยเพื่อนโอ้โหมึงเอาสักประตูนึงดิ มึงเอาสักประตูนึงโอ้โห ยากครับผมโอ้โหเฮ้ยเข้าโอ้โหไอ้ตายอะไรของมึงวะเพื่อน โอ้โหอะไรของมึงสองตัว ตะกี้ผมเอง นี่เดี๋ยวอะไรอะไรอะไรมึงวิ่งผ่านไปทำไม อะโธ่เอ้ย 1-0เดี๋ยวกูเข้าเองกูเข้าเองกูเข้าเองมากูรถใหญ่กว่ากูเข้าเองโอ้โห ไม่ทันครับ เดี๋ยวเอาคืนหน่อยเอาคืนหน่อยเฮ้ย มึงเอาเข้ามาข้างในดิมึงคอสมามึงคอสมานี่กูรอยิงเนี่ยเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ เฮ้ยนี่โอ้ยเสีย ชนเสา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เลาะมาใหม่เพื่อนโอ้โหอะไรวะ <laughs> ยากมากเอ้ยนี่เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเก็บเพิ่มก่อนโอเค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  นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเราบอยตรงกลางครับโอเคโอเคเนี่ยฮึบฮึบโอ้ยไอ้สัส อะไรวะเนี่ย โอ้โหเพื่อนมันแย่งจริงๆว่ะ นี่ไงปุ้มโอ้โหอะไรวะเพื่อนกูมันมาชนทำไมวะไอ้ห่ำเอ้ย นี่ไงเพื่อนมันตั้งใจเล่นหน่อยดิ โอ้โหเห็นไหมจังหวะตะกี้ถ้าไม่มาโอ้โห1 นาทีสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหดูทรงเราจะแพ้ว่ะดูทรงเหมือนจะแพ้ว่ะเออนี่แหละนี่แหละเพื่อน นี่แหละแม่งลุยเลยลุยเลยเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเออนี่โอ้โหมีมังสโคครับผม โอ้ดูฮะจังหวะตะกี้นี่ครับเพื่อน assist มา แล้วก็หม่งด้วยหัวขวาอะไรโอ้โหไปต่อไปเลยMan of the match ไม่น่าจะหนีหาไปจากมีมังอีกแล้วไปมึงเข้าเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกู defend เอง เฮ้ย นี่ไงเพื่อนแม่งโอ้โหเซฟครับผมสุดยอดนี่ครับทั้งเซฟทั้งทำประตูทำทุกอย่างให้เธอแล้วตอนนี้ โอเคเฮ้ยหนีเฮ้ยเพื่อนมึงซ้ำดิมึงซ้ำเลยเนี่ยกูละซ้ำโอ้ย ไอ้เหี้ยกูอยากจะกระโดดเข้าไปในเกม เฮ้ยนี่แหละโอ้โหใครมันจะ ชนกูทำไม โอ้ยกูเหนื่อยวะไอ้เหี้ยเล่นเกมนี้5 นาทีกูเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละมึงส่งมาดิเพื่อนมึงส่งมาดินี่แหละโอ้โหนิดเดียวมึงซ้ำดิใครก็ได้ โอ้ย8 7 6 5เฮ้ยอย่าต่อเวลาต่อเวลาก่อนโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ต่อเวลาป่ะ ต่อเวลาไหมโอเค overtime ต่อเวลานะครับผมถ้าเข้าก็คือชนะเลยนะถ้าจะไม่ผิดเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยชิบหายแล้วกูว้าวเพื่อนมึงช่วยกูก่อน มึงช่วยกูก่อนดิโอ้โหชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วโอเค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  เออเพื่อนมึงพาไปเลยโอ้โหคว่ำอยู่นะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ๋อโอเคโอเคโอเค นี่จังหวะนี้แหละเดี๋ยวเราจังหวะนี้ครับโอ้โหไม่สวยว่ะไม่สวยไม่สวยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเดี๋ยวมึงชนะเนี่ยกูเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้นี่แหละนี่แหละตรงประตูเฮ้ยมึงซ้ำดิซ้ำดิโอ้โหดูกันจนเดอะเพอร์ชื่อมึงอ่านยากมากเลยเพื่อน โอ้โห assist โดย MEMANKZ แน่นอนครับนี่ครับ assist โดย MEMANKZ นะครับผมโอ้โหยิงเข้าไปอย่างเลือดเย็น โอเรนชนะผมสีส้มชนะ โอ้ยเอเนจีวีใช่ไหมนี่ครับผมได้ MVP ครับผมทุกคนนี่ยิง1ประตู assist เป็น1นะฮะเป็นฮีโร่ของเกมนี้โอ้โหเป็นไงฮะนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมเดี๋ยวรอบหน้าเราก็ลอง 4-4 กันนะครับผมโอ้โหสนุกมากสนุกว่ะรู้ว่ากูสนุกอยู่คนเดียวเนี่ยนี่ครับ MEMANKZ ชนะอีกแล้วว่ะทุกคน สุดยอดโอเคนะผมก็จบกันไปแล้วสำหรับ3 vs 3 ในเกม Rocket League นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมถ้าสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ในตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะผมมีแมวต้องมีมัง สวัสดีครับผม